สำหรับใน part นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การทำสติกเกอร์ Print Then Cut แบบ Die Cut กันค่ะ การ Die Cut คืออะไร การ Die Cut ก็คือการตัดออกมาให้เป็นแบบชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถลอกออกมาเป็นสติกเกอร์ได้นะคะ โดยที่ในโปรเจกต์นี้นะคะ เดี๋ยวเกรซจะใช้ Material นะคะ หรือว่ากระดาษเนี่ยเป็นกระดาษแบบขาวด้านอ่านะคะ แล้วก็จะลองแปะตัวฟิล์มลามิเนตลงไปด้วยค่ะ ถ้ายังไงมาติดตามรับชมการทำสติกเกอร์ Print Then Cut แบบ Die Cut กันค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เปิดแอปพลิเคชัน Cricut Design Space ขึ้นมา ไปที่หน้า Canvas ค่ะ แล้วสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นขอบเขตว่าตัวสติกเกอร์ของเราเนี่ยจะให้มีกรอบนะคะ หรือว่ามีขอบเขตเนี่ยประมาณเท่าไหร่ดีนะคะ อันนี้เกรซจะกะสเกลไว้ที่เก้าคูณสิบสามเซนติเมตรนะคะ ที่เกรซจะสร้างสติกเกอร์ข้างในอ่ะไม่ให้แบบมันเกินจากนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ ก็ไปที่ปุ่ม Images นะคะ แล้วพิมพ์ รูปแบบที่ต้องการเลยนะคะ อย่างอันนี้เกรซจะยกตัวอย่างเป็น search ค้นหาคำว่า cat แล้วกันนะคะ เป็นน้องแมว เพราะว่าเกรซชอบน้องแมวเนอะ เราก็กดค้นหาคำว่าน้องแมวนะคะ ด้านซ้ายมันจะมีให้ติ๊กคำว่า print then cut อยู่ค่ะ ให้เรานะคะไปคลิกติ๊กถูกตรงคำว่า print then cut ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีภาพน้องแมวเนี่ยที่เป็นสำเร็จรูปเหมาะสมสำหรับการทำสติกเกอร์ print then cut เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมามากมายเลยนะคะ เราชอบภาพไหนนะคะ กดบวกที่อยู่มุมขวามือนะคะ ของรูปนั้นแล้วก็บวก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 เข้ามาเลยค่ะ อันนี้ที่เกตบวกไปมากมายเนี่ย มันจะมากองอยู่ตรงหน้า Canvas แล้วนะคะ เมื่อเลือกจนพอใจแล้วนะคะ กดปิดนะคะ พอเข้ามาที่หน้า Canvas เนี่ย เห็นไหมคะว่าสเกลเนี่ยมันจะยังแบบต้องมาจัดหน้าใหม่นะคะ ทีนี้เราก็ ค่อยๆหดย่อนะคะ ตัวสเกลลงมาเนี่ยค่ะ ทีละภาพทีละภาพนะคะ แล้วก็ค่อยมาจัดวางในกรอบสี่เหลี่ยมของเรานะคะ ที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ทีนี้ในภาพที่เราเลือกเข้ามาจาก Images นะคะ มันจะมีภาพอยู่สองแบบนะคะ เมื่อเราคลิกทีละรูปเนี่ยให้เราสังเกตตรงแถบเครื่องมือด้านบนที่เขียนคำว่า Operation นะคะ ถ้าตรงแถบเครื่องมือข้างบน ตรง Operation เนี่ย คลิกว่าขึ้นว่านะคะ ภาพนั้นเนี่ยเป็น Print then Cut นะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราคลิกไปละ มันเป็นคำว่า Basic Cut อยู่นะคะ ให้เราไปกดที่มุมด้านล่างนะคะ ขวามือด้านล่างนะ ขวาล่างนะคะคำว่า Flatten นะคะ ให้กดเป็น Flatten ก่อน เพราะว่าบางทีดีไซน์นั้นเนี่ยอาจจะถูกดีไซน์ไว้สำหรับการ die cut ธรรมดา หรือว่าการแยก layer นะคะ แต่ว่าอันนี้เราต้องการทำเป็น Print then Cut เนอะ เพราะฉะนั้น Print then Cut เนี่ยเราจำเป็นต้องทำเป็น Flatten ก่อนนะคะ โอเค ทีนี้เราก็เช็คไปทีละภาพเลยค่ะว่า รูปน้องแมวของเราเนี่ยเป็น Print Then Cut ทั้งหมดหรือยังนะคะ อ่า ทีนี้พอเสร็จเราก็เรียงเรียงไปนะคะ ถ้าเกิดเราเรียงแล้วมันยังมีพื้นที่เหลือว่างอยู่นะคะ เราก็กลับไปที่ Images ใหม่นะคะ แล้วก็กดบวกเข้ามาเพิ่มค่ะ จะเล็กจะใหญ่ได้หมดค่ะ เดี๋ยวเราเอามาหดย่อสเกลในตรงหน้า Canvas ของเราเอานะคะ เลือกเสร็จแล้วเราก็มาจัดสเกลใหม่ค่ะ ก็ค่อยๆย่อลงมานะคะ อย่าลืมนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งทุกภาพที่เราเลือกเข้ามาเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันยังเป็น Basic Cut อยู่นะคะ เราเช็คตรงแถบเครื่องมือ Operation ข้างบนเนอะ อย่าลืมกด Flatten นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกมาเกินกว่าที่เราจำเป็นนะคะ เราก็กด delete ไปได้เลยนะคะ ทีนี้เพื่อให้เห็นชัดๆนะคะว่า เดี๋ยวเราจะทำ die cut กันเนี่ย ตัวน้องแต่ละตัวเนี่ยเราจะต้องคลิกยังไง เกก็เลยเปลี่ยน background ข้างหลังตรงช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นสีฟ้าก่อนนะคะ เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะคะ ทีนี้ตอนนี้เกดก็กำลังเรียงอยู่นะคะ เล็กใหญ่สลับสลับกันไปก่อนค่ะ เพื่อให้มันเต็มภาพค่ะ ไปที่แถบเครื่องมือด้านบนนะคะ ที่มีคำว่า create sticker นะคะ ให้กด die cut ค่ะ อ่า เมื่อกดเข้ามาใน die cut นะคะ มันจะมีคำว่า border อยู่เนอะ ให้เราลองคลิกเลือกดูนะคะว่า border หรือว่าขอบเขตที่ อ่า เป็นขอบของตัวน้องอ่ะ ที่เราจะต้องการตัดเนี่ย อยากให้มันกว้างยาวใหญ่หรือว่าเป็น standard แค่ไหนนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราสามารถเลือกตรงสีของ border ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ อ่า เราก็ลองเลือกดูนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยที่เกรซชอบใช้นี่เกรซจะชอบใช้สีขาวธรรมดานะคะ แล้วก็เป็น thin thin ก็คือ อ่า มีขอบขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ อ่า โอเค สำหรับน้องแมวบางตัวเนี่ยที่มันสมมติมันมีหางแล้วก็ต้องการทะลุเนอะ ให้ อ่า ตรงหางตรงช่วงหางที่มันเราต้องการให้ทะลุไม่เป็นพื้นขาวเนี่ย มันจะมีคำว่า cut interior อยู่นะคะ ให้เราติ๊กตรง ช่องสีเขียวของ cut interior เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ ตรงส่วนหางของน้องแมวที่เราต้องการไดคัตเนี่ยมันก็จะเป็นหลุมเว้าเข้าไปให้นะคะ ทีนี้เราก็เลือกไปเลยค่ะว่าเราอยากจะได้กว้างได้ยาวได้ ขอบเขตน้องนะคะ ที่เราจะตัดแค่ไหนนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าเวลาใบมีดเนี่ยหรือเครื่องตัดเวลาตัดทำงานเนี่ย มันจะไม่ได้ตัดชิดน้องนะคะ เพราะว่าเกตเลือกแบบ thin เลือกแบบ thin ก็คือแบบผอมเนี่ย มันจะตัดตรงขอบขาวนะคะที่มีอยู่นะคะ โอเค ทีนี้เห็น เห็นไหมคะว่าการที่เราใช้ background สีฟ้าตรงนี้มันทำให้เราอะเห็นขอบขาวหรือขอบเขตน้องอะได้ชัดขึ้นนะคะ เราจะได้เรียงตัวตุ๊กตาเรียงตัวน้องแมวของเราเนี่ยให้มันไม่ได้อยู่ชิดกันเกินไปนะคะ โอเค แล้วก็ค่อยๆ select ค่ะ เลือกไปเรื่อยๆเลย เพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะ เดี๋ยวน้องแมวตัวสีดำตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวเกรซจะลองเลือกนะคะ เดี๋ยวกด undo ไปก่อนเนอะ แล้วเดี๋ยวจะลองเลือกแบบไม่เป็น อ่า เป็นตินนะคะ ไม่เป็นตินก็คือไม่มี ไม่ ลองไม่มีขอบขาวดู เดี๋ยวเราจะลองตัดออกมาดูเนอะว่าถ้าเกิดไม่มีขอบขาวเนี่ยจะตัดออกมาเป็นยังไงนะคะ จากนั้นคลิก crop ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ attach มันค่ะ อ่า พอ attach เรียบร้อยกด make นะคะ มันจะเข้ามาอยู่ที่หน้าตัว ตัวจัดวางหน้าแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเกรซจะทำเป็นสองอันนะคะ สองอัน เพราะว่าเดี๋ยวอันนึงเนี่ย อันด้านบนเนี่ย เกรซจะทำแบบ ธรรมดาตัดธรรมดาเนอะ แบบว่าไม่มีฟิล์มลามิเนต ส่วนชิ้นล่างเนี่ย เดี๋ยวเกรซจะลองติดฟิล์มลามิเนตดูนะคะ แล้วตัดพร้อมๆกันให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเวลาที่เราใช้กระดาษสติกเกอร์ธรรมดานะคะ ที่เป็นขาวด้านเนี่ย เกรซจะใช้ขาวด้านเนอะ กับการติดฟิล์มลามิเนตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษธรรมดานะคะ ก็คือเป็นกระดาษสติกเกอร์เนื้อขาวด้านธรรมดานะคะ อีกอันนึงจะเป็นฟิล์มลามิเนตนะคะ ที่เกรซจะใช้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาที่หน้าการตั้งค่านะคะ มันก็จะขึ้นให้แล้วว่าให้เราเนี่ยเลือกเครื่องปริ้นก่อนนะคะ ว่าเราจะปริ้นจากเครื่องไหนนะคะ ของบางคนต่อเครื่องปริ้นเครื่องเดียวมันจะขึ้น auto มาให้นะคะ เราก็เลือกนะคะ ตรง Add Bleed เนี่ยไม่ต้องกดติ๊กปิดไปเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตัดแบบ อ่า ใครอยากลองดูก็ได้นะคะ แต่ว่า ขั้นตอนนี้เกดอยากให้ปิดไปก่อนนะคะ แต่ว่าไอ้ตรงช่องสีเขียวๆข้างล่างเนี่ย อ่า ตรง use dialog นะคะ ให้เรากดติ๊กนะคะ ก่อนที่เราจะกด print อ่า โอเค เมื่อเข้ามาที่หน้าคำสั่งของ printer นะคะ เราก็จะเข้าไปที่คำสั่งของคำว่า advanced นะคะ กด advanced หนึ่งที แล้วก็เลือกกระดาษของเรานะคะ อันนี้เกดจะใช้กระดาษด้านเนอะ จะเลือกเป็น Epson ด้านนะคะ แล้วก็กด print ค่ะ มาตามขั้นตอนได้เลย ทีนี้ เครื่องปริ้นของเรานะคะ ก็จะปริ้นออกมาค่ะ แล้วเราก็มาตัดตัวฟิล์มลามิเนตค่ะ ให้เท่ากับตัวหน้าสติกเกอร์ของน้องแมวนะคะ ที่เราจะลอง test ตัดดูนะคะว่าถ้าเกิดเราติดฟิล์มลามิเนตลงไปเนี่ย ตัวสติกเกอร์ของเราจากปกติเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเค เราก็ค่อยๆตัดค่ะ เนี่ย เราก็ไปติดให้มันล้ำๆออกมานิดนึงนะคะ อย่าพอดีเป๊ะเนาะ เพราะว่าถ้าหากเราทำแบบพอดีเป๊ะเกินไปเนี่ย เวลาที่ออกมาเป็นชิ้นงานสติกเกอร์เนี่ย มันอาจจะมีผิดพลาดได้ตรงช่วงขอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เว้นนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาติดลงบนแผ่นรองตัดของเราค่ะ สังเกตดูนะคะ มันจะมี marker อยู่อันนึงนะ ที่มันมีสามเหลี่ยมเล็กๆค่ะ อันนั้นคือมันจะต้องอยู่ด้านบนนะคะ ที่เป็นมุมซ้าย แล้วเราก็มา setting material ค่ะ อันนี้เกรซจะเลือกเป็นอันที่เกรซใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือเลือกเป็นตัว speciality นะคะ printable vinyl speciality เพราะเกรซรู้สึกว่าอันเนี้ยตัดได้แบบเบาสุดแล้ว อ่า ทีนี้เครื่องตัดก็จะตัดค่ะ ได้เวลาแกะแล้วค่ะ อ่า อันนี้เราเลือกตัดแบบ Die cut เนอะ ก็คือทะลุหมดนะคะ ก็เลยดึงออกมาอย่างนี้เลยนะคะ น้องก็จะตัดแบบหลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลยค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าชอบทั้งสองแบบนะคะ ที่เป็นสติกเกอร์ด้านธรรมดากับที่เคลือบฟิล์มลามิเนตนะคะ แต่อันที่เคลือบฟิล์มลามิเนตเนี่ยมันจะมีวุ้งวิงนิดนึง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ